หลังจากที่กษัตริย์โซซอนอียุงถูกกำจัด พระเจ้าทรงจุง พระนามเดิมจินซอง น้องชายต่างมารดาของอียุง ก็ได้รับการสถาปนาให้เป็นกษัตริย์โซซอนองค์ใหม่โดยราชวงศ์หมิง หลังจากที่ซุงจงได้ยินเกี่ยวกับการเรียนรู้แนวคิดใหม่ เขาก็ชื่นชมแนวคิดนี้เป็นอย่างมาก และยืนการที่จะนับถือหลิวเจียในฐานะอาจารย์ของเขาโปรดรับข้าเป็นลูกศิษย์ของท่านด้วย ท่านเป็นราชาผู้สง่างาม แต่กลับต้องการให้กระหม่อมผู้น้อยเป็นอาจารย์ของท่าน คนอื่นๆจะคิดว่ากระหม่อมไร้ยางอายแน่นอน กระหม่อมขอปฏิเสธ รับข้าเป็นศิษย์ด้วยเถอะ พะยะค่ะ ยังไงซะต่อให้กลับไปก็ไม่มีใครรู้หรอก งั้นศิษย์ขอไปเก็บสัมภาระแล้วไปร่วมแสดงความเคารพต่อราชวงศ์หมิงพร้อมกับท่านด้วย ท่านเป็นราชาผู้สง่างาม แต่ท่านไปเป็นทูตถวายสวย มันเกินจริง นอกจากนี้ท่านเพิ่งครองราชย์ไม่กลัวจะโดนเตะออกจากบัลลังก์หรือไง กุญแจสำคัญในการครองราชย์มันจะมั่นคงหรือไม่นั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับขุนนางในอาณาจักร แต่ขึ้นอยู่กับความสุข ความโกรธ ความโศกเศร้าของราชวงศ์หมิง จิตสำนึกทางการเมืองเชี่ยจริงๆ ปราการเทียนจินหนึ่งในปราการแห่งราชวงศ์หมิง สถานที่สำคัญสำหรับการป้องกันชายแดน ปัจจุบันคือเมืองเทียนจิน แม้ว่าเขาจะเป็นกษัตริย์แห่งโซซอน แต่ซุงจงก็เคารพอาจารย์ของเขาหลิวเจียเป็นอย่างมาก หลิวเจียที่ลงจากเรือก่อน หลิวเจียเดินนำหน้า ด้านหลัง อู่กวงเจ้าหน้าที่กระทรวงพิธีกรรม เป็นผู้เล็กแต่เดินนำหน้ากษัตริย์โซซอนไร้มารยาทจริงๆ แม้ว่าทันทีที่ลงจากเรือเขาก็อยากที่จะไปหาอาจารย์โดยทันที ข้าจะไปพบอาจารย์เร็วๆนี้น่าตื่นเต้นจริงๆ ตามมารยาทเมื่อกษัตริย์เสด็จเยือนพระองค์จะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าเฝ้าผู้ใด ก่อนที่จักรพรรดิจะเรียกตัวมาพะยะค่ะ ขอรับ ในเมื่ออาจารย์บอกเช่นนี้หลังจากข้าถวายบังคมฮ่องเต้ข้าจะไปพบอาจารย์ทันที พะยะค่ะ ท่านอาจารย์ศิษย์กลับมาแล้วศิษย์ยังไม่ได้กลับบ้านเลยแต่มาพบอาจารย์ก่อนขอรับ ให้ตายเถอะมันรู้ไหมว่านี่กี่โมงแล้ว เจ้ามีความกตัญญูและสมควรได้รับการยกย่องแต่บิดาย่อมเป็นบิดาดังนั้นคราวหน้าเจ้าควรกลับไปบ้านเพื่อพบพ่อของเจ้าก่อนดีกว่า สมกับเป็นอาจารย์ของข้าด้วยอุปนิสัยและสติปัญญาที่สมบูรณ์แบบเช่นนี้ ไปซะ อย่างไรก็ตามท่านอาจารย์ศิษย์ยอมรับกษัตริย์แห่งโซซอนเป็นศิษย์ของข้าขอรับ เอ๋ ว่าไงนะ อย่างไรก็ตามพฤติกรรมของซุงจุนการเคารพอาจารย์และคำสอนของเขากลายเป็นข้ออ้างสำหรับบัณฑิตคงจื้อที่จะโจมตีและใส่ร้ายการเรียนรู้แนวคิดใหม่หวนซูเฉินผู้ทดสอบทฤษฎีคงจื้อกระแสหลักในเมืองหลวงและที่คงจื้อใหม่เฉินจู้เขาคือคนที่โด่งดังสุดๆและต่อต้านการเรียนรู้แนวคิดใหม่ในฐานะทูตของจักรพรรดิจูเหลินหลิวเจียไม่เคารพกษัตริย์ซุงจงแห่งโซซอนผู้อื่นจะคิดว่าราชวงศ์หมิงของเรากำลังใช้อำนาจบาตรใหญ่ไม่ใช่ความเป็นกษัตริย์ แนวคิดของกษัตริย์ก็คือการใช้ความเมตตาความยุติธรรมความเหมาะสมสติปัญญาและความไว้วางใจมามีอิทธิพลต่อผู้คนทุกคน สิ่งที่อาจารย์พูดสมเหตุสมผลขอรับ การใช้อำนาจบาตรใหญ่หมายถึงการใช้กำลังกฎหมายอาญาและอำนาจเพื่อปกครองผู้คน สิ่งที่ข้าพูดถูกหรือเปล่าขอรับท่านพูดถูกแล้วปล่อยข้าไปเถอะ หวังหยางหมิงศิษย์ของฟางจี้ฟานสนับสนุนการเรียนรู้แนวคิดใหม่อย่างจริงจัง หลังจากที่เหลียวเจียเรียนรู้จากเขา เขาก็สูญเสียมารยาทในการต้อนรับ สิ่งนี้หมายความว่าอะไรงั้นหรือ มันหมายความว่าการเรียนรู้แนวคิดใหม่ก็คือคำสอนกงหยางดีๆนี่เอง ทัศนะหลักในคำสอนกงหยางมี3ทัศนะหลัก หนึ่งในนั้นคือความคิดเอาแต่ใจ แก้แค้นเป็นใหญ่ถ้ามีใครตบหน้าก็ต้องตบคืน ตาต่อตาฟันต่อฟัน อีกประการหนึ่งคือบุตรแห่งสวรรค์และจักรพรรดิซึ่งหมายความว่าจักรพรรดิก็เป็นตำแหน่งประเภทหนึ่งเช่นกัน ไม่ใช่การจุติของพระเจ้ามันไม่มีอะไรพิเศษ เพื่อนเรามันคนระดับเดียวกันเจ้าไม่สูงกว่าข้ารู้ไหม สุดท้ายคือการชักนำจากสวรรค์และมนุษย์ ซึ่งเชื่อว่าภัยพิบัติทางธรรมชาติเช่นแผ่นดินไหว และความแห้งแล้งล้วนมีสาเหตุจากการชักนำของพระเจ้า ในการประพฤติมิชอบของจักรพรรดิเป็นเพราะความชั่วร้ายของเจ้าทำให้พระเจ้าส่งภัยพิบัติมา ข้าโดนป้ายความผิดซะงั้นกงหยางไม่สามารถเรียนได้เลยจริงๆ มุมมองของหลักคำสอนกงหยางไม่สอดคล้องกับผลประโยชน์ของจักรพรรดิดังนั้นพวกเขาจึงปฏิเสธ และความคิดที่จะแก้แค้นครั้งใหญ่ก็ถูกบัณฑิตคงจื้อโยนลงถังขยะ เพราะมันเกินกำลังเกินไป เพื่อที่จะทำลายการเรียนรู้ใหม่โดยรู้ว่าทั้งจักรพรรดิและนักวิชาการไม่ชอบคำสอนของกงหยางหวนสู้เฉินจงใจจะกล่าวว่าการเรียนรู้ใหม่เป็นการบูรณาการคำสอนกงหยาง เรียกได้ว่าไหลอย่างอายมาก ซึ่งเขาจะหมายความว่าการเรียนรู้แนวคิดใหม่ก็ไม่ต่างอะไรจากคำสอนกงหยาง นอกจากนี้เขายังท้าทายฟานจี้ฟานและต้องการเริ่มโต้วาที และแข่งขันกับเขา อาจารย์ประจำราชสำนักหวังหัวมาเยือนขอรับ หวังหัวพ่อของหวังหยางหมิง หน้าแบบนี้คงไม่ได้มาที่นี่เพื่อสัมผัสเครื่องลายคำหรอกใช่ไหม ข้ามาหาเจ้าเพราะข้าทะเลาะกับอาจารย์หยาง หยางทิงเหออาจารย์ขององค์รัชทายาทกล้าท้าทายผู้มีอำนาจและต่อสู้กับหัวหน้าตัวเอง อาจารย์หวังโคตรจะสุดเลย ว่าแต่ทำไมท่านถึงทะเลาะกันล่ะ เมื่อวานตอนที่ข้ากำลังพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานในจานซื่อโฟข้าได้ยินมาว่าป่ายคงจื้อผู้ยิ่งใหญ่หวนสู้เฉินไม่พอใจหวังหยางหมิงลูกชายของข้าและบอกว่าการเรียนรู้ใหม่ของหวังหยางหมิงก็คือสำนักกงหยาง ในตอนนั้นอาจารย์หยางล้อเลียนหวังหยางหมิงต่อหน้าข้าข้าก็โกรธมากข้ากระชากคอเสื้อแล้วก็ชกเขา ท่านด่าข้าได้แต่ด่าลูกชายข้าไม่ได้ แต่เขาชกกลับและจับข้าลงกระทืบซ้ำถ้ามาหาข้าเพราะท่านต้องการให้ข้าช่วยกระทืบอาจารย์หยางสินะ ไม่ข้าอยากให้เจ้าจัดการกับเหวินสู้เฉินเว้ยท้ายที่สุดแล้วหากเขายังคงก่อปัญหาเช่นนี้นักเรียนของสำนักซีซานจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าพวกเขาไม่เอาไหน จะฆ่าหรือหั่นเป็นชิ้นๆดี ข้าหวังให้เจ้าเชิญเหวินสู้เสินไปที่ซีซานหักล้างเขาด้วยการเรียนรู้แนวคิดใหม่และให้โลกรู้ว่าการเรียนแนวคิดใหม่คืออะไรกัน แน่นอนว่าเราสามารถแก้ปัญหาด้วยมือของเราได้แต่การใช้คำพูดในการแก้ปัญหามันน่าเบื่อออกนี่ เมื่อคืนข้าใช้เวลาทั้งคืนสรุปความแตกต่างระหว่างการเรียนรู้แนวคิดใหม่และคำสอนกงหยางหากเจ้าปฏิบัติตามนี้เจ้าจะทำให้หวนสู้เฉินพูดไม่ออกอย่างแน่นอน เหลือเชื่ออาจารย์หวังมีข้อมูลเชิงลึกที่ไม่เหมือนใครของการเรียนรู้แนวคิดใหม่ด้วยแฮะ บางครั้งข้าก็อ่านบทความเกี่ยวกับการเรียนรู้แนวคิดใหม่น่า ผู้ที่เคยคัดค้านการเรียนรู้แนวคิดใหม่ก่อนหน้านี้ หวนสู้เฉินเป็นคนที่มีความรู้และความมั่งคั่งไม่ควรมองข้ามเด็ดขาดเวลาโต้วาทีอย่าเผลอติดกับดักของเขาล่ะ เข้าใจแล้วพรุ่งนี้ข้าจะขอให้หวังหยางหมิงส่งจดหมายถึงหวนสู้เฉินและนัดประลองกัน หวังหยางหมิงจะไปทำไมการเรียนรู้แนวคิดใหม่เจ้าเป็นคนคิดขึ้นมาและเจ้าเป็นผู้ก่อตั้งสำนักซีซาน ผิดแล้วการเรียนรู้แนวคิดใหม่นี้คิดค้นโดยลูกชายของท่าน ถึงเจ้าจะใช้ลูกชายของข้าเป็นเครื่องมือก็เถอะแต่เจ้าจะต้องหน้าด้านพูดแบบนี้ด้วยหรือไง ช่างมันเถอะเจ้าก็ไม่มีความละอายตั้งแต่แรกอยู่แล้วและลูกชายที่โง่เขลาของข้าก็คงมีความสุขเป็นแน่แม้ว่าเจ้าจะใช้เขาเป็นเครื่องมือก็ตาม แล้วตอนนี้หวังหยางหมิงเป็นยังไงบ้าง กินขี้นอนสบายขอรับ ข้ามีลูกชาย3 คนมีเพียงหวังหยางหมิงเท่านั้นที่ฉลาดมาตั้งแต่เด็กและเหมือนข้ามากที่สุด ข้าคาดหวังมาตลอดว่าเขาจะทำหน้าที่ราชการได้อย่างสงบสุขและรับใช้ราชสำนักอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยพอรู้ว่าเขาต้องการเป็นศิษย์ของเจ้าข้าก็กัดฟันไล่เขาออกจากบ้าน ขอบคุณที่ดูแลเขาบอกให้เขาระมัดระวังในการโต้วาทีกับเหวินสู้เฉินด้วย บอกเองสิเขายืนอยู่ข้างหลังท่าน เอ๋ พ่อ ข้าได้อ่านจดหมายทั้งหมดที่เจ้าได้ส่งมาถึงบ้านแล้วแม้ว่าข้าจะยังไม่ได้ตอบรับเจ้าแต่ในใจข้า เจ้าก็ยังเป็นลูกชายของข้าตลอดไป ท่านอาจารย์ ข้าอยากให้ทุกคนรู้ว่าการเรียนรู้แนวคิดใหม่คืออะไรข้าขอสู้เองขอรับ